สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนกันยายนของปี 2563 ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีธนูกันสักนิดนึงก่อนนะคะ ราศีธนูถือเป็นราศีปลายธาตุไฟค่ะ มีดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญานะคะ เป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีธนูนั้น ชอบการเรียนรู้ สติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด มีหลักการและเหตุผล มีความกระตือรือร้นสูงค่ะ และรักความเจริญก้าวหน้าอีกด้วย มีความเป็นครูบาอาจารย์อยู่ในตัวเองค่ะ ชอบสั่งชอบสอน ชอบให้ความรู้กับผู้อื่น เป็นนักคิดนักวางแผน ทำอะไรมักมีหลักการนะคะ เป็นพวกมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน รักอิสระ ชอบท่องเที่ยว มีความโอบอ้อมอารีค่ะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ใจดีมีเมตตา ชอบบุญทานการกุศลค่ะ กิริยามารยาทมักเรียบร้อยงดงามนะคะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เก่งค่ะ หากเปรียบเทียบกับบุคคลนะคะ ก็จะเป็นบุคคลประเภทในกลุ่มของครูบาอาจารย์ ผู้พิพากษา นักกฎหมาย แพทย์ พระสงฆ์ นักบวช แล้วก็พวกนักปรัชญาค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเทพแห่งสติปัญญานะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนูนั้น ยังคงเดินจรถอยหลังพักองศาในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีธนูนั้น มีเกณฑ์หลงหลงลืมลืม เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง แต่เนื่องจากดาวในตำแหน่งนี้ได้เกณฑ์เกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งเกณฑ์เกษตราธิบดีนั้นก็หมายถึงความมั่นคง ความเจริญเติบโต อีกทั้งดาวพฤหัสบดีในจุดนี้ยังได้เกณฑ์โกมุตเกณฑ์อีกด้วยค่ะ ซึ่งเกณฑ์โกมุตเกณฑ์นั้นก็หมายถึงเกณฑ์ที่มีณเมตตามหานิยมนั่นเองค่ะ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็เอ็นดู และในตำแหน่งนี้ ชาวราศีธนูยังได้ตำแหน่งซ้อนเข้าไปอีกหนึ่งตำแหน่ง คือตำแหน่งนละเอกเกณฑ์ค่ะ ซึ่งตำแหน่งนละเอกเกณฑ์นั้น เป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมในเรื่องของบุญญฤทธิ์นะคะ อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ก็จะส่งเสริมดวงชะตาของท่านให้มีความสุขความสำเร็จค่ะ เรียกได้ว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้น ได้เกณฑ์ดีๆซ้อนกันถึง3เกณฑ์ด้วยกันเลยล่ะค่ะ ก็ขอเพียงให้ชาวราศีธนูนั้นมีสติระมัดระวังรอบคอบให้มากๆสักนิดนึงก็จะช่วยให้ในเรื่องของการหลงหลงลืมลืมหรือว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนั้นไม่ส่งผลกระทบอะไรกับท่านมากจนเกินไปค่ะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนูนะคะจะเริ่มเดินหน้าก็เปรียบเสมือนประดุจดั่งดวงชะตาของท่านนั้นติดพลังเทอร์โบแห่งความสุขความสำเร็จแบบเต็มที่เลยล่ะค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการงานบ้างนะคะ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีธนูนะคะเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะและทับซ้อนด้วยตำแหน่งมหาอุดอีกหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งความหมายของทั้งสองตำแหน่งนี้ก็หมายถึงความมั่นคงความเจริญเติบโตและก็วาสนาที่สูงส่งค่ะ โดยมีตำราเก่าได้ประพันธ์คำโคลงเอาไว้ถึงดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีว่า เกษตรพุทธหยุดที่มิถุนกันช่างจำนันแจ่มแจ้งแถลงไข โคลงกาบฉันนั้นเล่าย่อมเข้าใจปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดีทรัพย์โภคามาสู่ไม่รู้ขาดเฉลียวฉลาดไม่มีทุกข์เป็นสุขขีมิตรสหายพี่น้องปรองยินดีมีไมตรีรักกันไม่ฉันทา นั่นก็หมายถึงชาวราศีธนูนั้นในเดือนกันยายนนี้ท่านจะมีความมั่นคงมีความเจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์อันดีงามกับบุคคลที่อยู่รอบตัวอีกด้วยนะคะ อันนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จและลาภผลเงินทองในการประกอบอาชีพในการทำงานของท่านอีกด้วยล่ะค่ะ และยังมีคำโคลงของดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งมหาอุดอีกว่า มหาอุดพุทธาปัญญายศจะปรากฏเงินทองของแก้วแหวนทั้งช้างม้าฆ่าคนล้นคะแนนลูกเมียแน่นไพรีไม่มีพาน คำโคลงก็หมายถึงในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนี้นะคะการงานของชาวราศีธนูจะส่งเสริมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบริวารคนรักรวมถึงบางท่านนะคะอาจจะได้รับรถยนต์ประจำตำแหน่งกันในเดือนนี้อีกด้วยละค่ะ ซึ่งทุกอย่างนี้ก็จะได้มาจากสติปัญญาของชาวราศีธนูนั่นเองค่ะ อีกทั้งศัตรูคู่แข่งก็ไม่สามารถจะทำอะไรท่านได้ด้วยนะคะในช่วงที่ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวการงานของท่านอยู่ในจุดที่ได้ตำแหน่งมหาอุดและซ้อนทับด้วยตำแหน่งเกษตรนี้ โบราณก็ว่ากันว่าถ้าจะมีศัตรูคู่แข่งใดๆเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมการงานนั้นก็จะแพ้ภัยไปทั้งหมดเลยละค่ะ และสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะก็ถือเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่องค่ะท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะ และสำหรับท่านที่มองหางานอยู่นะคะในเดือนกันยายนนี้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะถือเป็นช่วงโอกาสทองฝังเพชรของท่านเลยนะคะก็ขอให้ท่านรีบเร่งในการส่งใบสมัครได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่ได้ส่งใบสมัครไปบ้างแล้วท่านก็มีโอกาสได้เรียกตัวให้เข้าทำงานในเดือนกันยายนนี้นะคะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างค่ะ ทางด้านการเงินในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีธนูยังคงมีรายได้ในฝั่งขาเข้าที่ดีนะคะแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะยังคงมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายจรที่มีเข้ามามากอยู่บ้างนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไปดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระเสาร์นั่นแหละค่ะจะเริ่มขับเคลื่อนเดินหน้าค่ะซึ่งเป็นการขับเคลื่อนเดินหน้าราวกับติดพลังเทอร์โบเลยนะคะ จะทำให้สภาพคล่องทางด้านการเงินของท่านนั้นเติบโตดีงามขึ้นอย่างมากเลยล่ะค่ะท่านจะมีช่องทางและโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินเกิดขึ้นนะคะ ส่วนท่านที่หวังเงินก้อนใหญ่ท่านก็มีโอกาสได้ลุ้นกันละค่ะ เรามาดูกันในเรื่องรักๆใคร่ๆบ้างนะคะ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดนั้นในเดือนกันยายนนี้ท่านมีโชคในเรื่องของความรักค่ะท่านจะมีโอกาสได้พบเจอคนรู้ใจนะคะ โดยจะผ่านมาทางการร่วมเรียนร่วมงานหรือว่าร่วมสัมมนาค่ะหากท่านได้มีโอกาสพูดคุยกันแล้วมีเคมีที่ตรงกันท่านก็สามารถสานความสัมพันธ์ต่อไปได้เลยนะคะ และสำหรับท่านที่มีคู่ค่ะ คนรักคู่ครองของท่านเนี่ยจะมีส่วนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลท่านในเรื่องของกิจกรรมการงานมากขึ้นค่ะ และเมื่อท่านได้รับการช่วยเหลือเหล่านั้นแล้ว อย่าลืมขอบคุณหรือว่าให้รางวัลเขาหรือเธอด้วยนะคะ เพื่อกระชับความรักความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองนั้นให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูดูแลสุขภาพให้ดีสักหน่อยนะคะเพราะท่านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ โดยในเดือนกันยายนนี้หากท่านจะไปไหนมาไหนอย่าลืมพกแมสไปด้วยนะคะให้ใส่แมสไว้ตลอดแล้วก็หมั่นล้างมือให้สะอาดอย่างสม่ำเสมออีกด้วยค่ะ แล้วก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยที่จะทำให้ท่านเกิดเลือดตกยางออกเอาไว้บ้าง สำหรับท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับของแหลมคมหรือว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องของความร้อนก็รวมไปจนถึงท่านที่ขับยวดยานพาหนะนะคะขอให้ท่านนั้นมีความระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการเสี่ยงโชคในวันที่1กันยายนนี้ ท่านจะมีโชคจากพี่น้องในท้องเดียวกันค่ะ หรือว่าจากพรรคพวกเพื่อนฝูงของท่านค่ะ หากท่านต้องการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ให้บุคคลดังกล่าวนี้ช่วยเสี่ยงให้กับท่านค่ะ หรือว่าจะใช้วิธีในการร่วมหุ้นกันในการที่จะเสี่ยงโชคกันกับบุคคลดังกล่าวที่ว่านี้แหละค่ะ นั่นก็คืออาจจะร่วมหุ้นกันกับพี่น้องในท้องเดียวกัน หรือว่ากับพรรคพวกเพื่อนฝูงของท่านนะคะ ลงขันกันร่วมหุ้นกันแล้วก็ซื้อค่ะ ก็จะมีโอกาสลุ้นนะคะ ส่วนในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ ท่านจะมีโชคจากคนสูงวัยค่ะ แล้วก็จะมีโชคจากในเรื่องของการเดินทางด้วย เอาเป็นว่าถ้าหากท่านต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ก็ให้ท่านเสี่ยงโชคจากคนสูงวัย ท่านก็มีโอกาสได้ลุ้นโชคค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของพระราหูที่จะยกย้ายราศีนะคะ ในวันที่ 10 กันยายนของปี 2563 นี้นะคะ พระราหูจะเดินยกย้ายราศีเข้าเรือนอริของชาวราศีธนู ซึ่งถือเป็นเรือนที่ 6 กับดวงชะตาของท่านค่ะ และพระราหูที่ยกย้ายในครั้งนี้ จะอยู่กันไปแบบยาวๆประมาณ 1 ปีครึ่งเลยล่ะค่ะ โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคมของปี 2565 นี้ ท่านหลวงวิสารดรุณกร ท่านได้ประพันธ์เป็นคำโครงเอาไว้ว่า ราหูเป็นหกจะได้ลาภ อย่าคิดหยาบผิดใจเขา ซึ่งก็หมายถึงหากชาวราศีธนูนั้นไม่ได้ไปขัดแข้งขัดขากับใครนะคะ ก็จะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่เลยล่ะค่ะ อีกทั้งในตำแหน่งนี้ พระราหูได้เกณฑ์ขันธพลค่ะ ซึ่งเกณฑ์ขันธพลนั้นก็หมายถึงเกณฑ์การดิ้นรนต่อสู้นะคะ แล้วก็จะประสบกับชัยชนะและได้ความสุขความสำเร็จเป็นรางวัลค่ะ โดยในวันที่ 10 กันยายนนี้ ก็มีหลายสถานที่เลยนะคะ ที่ได้จัดพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์กัน หรือที่เขาเรียกกันว่าจัดพิธีรับส่งเทวดาพระราหูนั่นแหละค่ะ หากชาวราศีธนูต้องการเสริมดวงชะตาของตนเองนะคะ ก็สามารถไปเข้าร่วมพิธีได้ค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกในการที่จะไปเข้าร่วมพิธีนะคะ ท่านสามารถใช้วิธีตักบาตรได้ค่ะ เพราะใช้วิธีใส่บาตรแทน แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพระราหู แล้วก็ขอพรจากเทวดาพระราหูเนี่ยให้ช่วยส่งเสริมท่าน ให้มีโชคมีชัย แล้วก็ให้ท่านนั้นคิดหวังสิ่งใดก็ให้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ และตามความเชื่อแต่โบราณมานะคะ ในวันที่พระราหูยกย้ายราศีนั้น ก็มักจะนิยมใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน 12 รูปค่ะ ซึ่งจำนวน 12 นั้นก็เป็นกำลังของพระราหูนั่นแหละค่ะ เพื่อเป็นมงคลเสริมบุญให้กับดวงชะตาของท่าน ให้มีบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตานะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนู โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ